ประเทศอินเดียมีความหลากหลายทางความเชื่อมาก ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการตั้งครรภ์และเด็กที่เราพบเจอมาด้วยตัวเอง ข้อแรก การตั้งครรภ์เป็นความลับ ที่นู่นไม่เหมือนประเทศไทย ที่พอใครท้องก็สามารถประกาศออกสื่อได้อย่างชัดเจนว่าฉันท้องแล้วนะเว้ย แต่เขาจะเก็บเป็นความลับ ไม่บอกใครเลยสักคน ไม่บอกแม้กระทั่งเพื่อนสนิทหรือญาติที่ไม่สนิทกัน คนที่รู้จะมีแค่ครอบครัวที่สนิทเท่านั้น ส่วนใหญ่ผู้หญิงตั้งครรภ์จะเก็บความลับเรื่องนี้ไว้ประมาณ 3 เดือน ถ้าตีไปทางวิทยาศาสตร์ก็เหมือนกับว่าช่วงท้องอ่อนไม่อยากบอกใคร เพราะมันอาจจะเกิดการสูญเสียได้ง่าย เช่นการแท้ง หรือว่าท้องลมอะไรต่างๆนานา เขาก็เลยไม่อยากให้ทุกคนแสดงความยินดี แต่จริงๆแล้วคนอินเดียเชื่อว่า ถ้ามีใครรู้ว่าผู้หญิงคนหนึ่งท้อง อาจจะมีผู้ไม่หวังดีปองร้ายเด็กในท้อง หรือโดนมนต์ดำจากคนที่อิจฉาริษยาที่ได้รู้ข่าวนี้ ทำให้ผู้หญิงอินเดียบางคนไม่บอกใครเลยว่าตัวเองท้องจนกระทั่งคลอดเลยก็มี เรามีญาติสามีคนหนึ่งที่ตั้งครรภ์ลูกคนที่สองแล้วไม่บอกใครเลย นางก็เล่นเฟซบุ๊กตามปกติ ไม่บอกข่าวไม่บอกอะไรสักนิดเดียวให้คนอื่นระแคะระคาย จนวันหนึ่งก็อุ้มเด็กทารกขึ้นมาแล้วบอกว่านี่ลูกสาวคนที่สองของฉัน คือแบบนางปิดเงียบมากตลอด 9 เดือน จนกระทั่งวันคลอดนั่นแหละ ถึงประกาศออกสื่อว่าฉันคลอดลูกคนที่สองแล้วนะจ๊ะ ผู้หญิงอินเดียบางคนไม่สามารถออกจากบ้านได้เลยตลอด 3 เดือน 6 เดือนหรือ 9 เดือนจนวันคลอด เขากลัวว่าจะมีคนมาลอบทำร้ายเขา หรือถูกอิจฉาริษยาจากใครก็ตามที่รู้ว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์อยู่ เราเองก็ถูกพ่อแม่สามีห้ามเช่นกัน ห้ามบอกเพื่อน ห้ามบอกญาติ ว่าตัวเองกำลังท้อง ห้ามโพสต์ข้อความหรือรูปภาพที่เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ลงบน Facebook แต่เราทำไม่ได้ เราเป็นคนไทย ความเชื่อแบบไทยกับอินเดียแตกต่างกัน คนอินเดียอาจจะกลัวการอิจฉาริษยาจากคนอื่น ไม่มีใครมาแสดงความยินดีเรื่องนี้ แต่สำหรับคนไทย เมื่อใครสักคนหนึ่งตั้งครรภ์พวกเขาจะแสดงความยินดี เราคิดภาพไม่ออกเลยว่าถ้าวันหนึ่งเราอุ้มลูก แล้วบอกญาติพี่น้องเพื่อนฝูงว่านี่คือลูกฉันโดยที่เราไม่เคยบอกใครเลย พวกเขาจะช็อกขนาดไหน เฮ้ย มึงมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เผลอๆจะโกรธกันด้วยซ้ำทำไมมึงไม่บอกกู ข้อ 2 อันนี้ความเชื่อคล้ายๆกับคนไทย ห้ามซื้อของเด็กอ่อนก่อนวันคลอด แต่คนไทยคือคลอดปุ๊บซื้อได้เลยถูกไหม ที่อินเดียไม่จ้า ต้องคลอดแล้ว 6 วันถึงจะซื้อได้ คนอาจสงสัย อ้าว แล้วเด็กจะใช้อะไรล่ะ เขาให้ใช้ของมือสองจากคนอื่นๆ เป็นของเด็กอ่อนที่อาจจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงให้มา แต่เราไม่จ้ะ เราแหวกประเพณีเลย ซื้อเตรียมตั้งแต่ 6 เดือนก่อนคลอด โชคดีที่ซื้อก่อน เพราะว่าเราคลอดก่อนกำหนด คิดไม่ออกเลยว่าถ้าไปซื้อที่หลังจะวุ่นวายแค่ไหน เพราะไม่มีเวลาเลย ข้อ 3 เสื้อผ้าเด็กอ่อนที่ใส่ในช่วงแรก มักใช้สีเหลือง เขาถือว่าเป็นสีมงคล แต่เราก็ไม่ได้ทำตามพวกเขาอีกนั่นแหละ เพราะว่าลูกเรามีภาวะตัวเหลืองนิดหน่อย หมอสั่งห้ามใส่ชุดสีเหลืองเด็ดขาด เพราะจะไม่สามารถทำให้เห็นว่าเด็กตัวเหลืองขนาดไหน ยังไม่นับเรื่องที่พอครบ 7 วันต้องนำตัวเด็กอ่อนไปทำพิธีบูชาไฟ ให้เด็กรมควัน พราหมณ์ก็สวดไป ดีนะ ที่ตอนนั้นเราไม่ได้อยู่อินเดีย อยู่ที่ประเทศไทย ข้อ 4 ระหว่างท้องห้ามกินสับปะรดและมะละกอ เพราะเขาถือว่าเป็นยาขับเลือด ข้อ 5 อินเดียไม่มีการอัลตราซาวด์เพศเด็ก เพราะว่าการได้ลูกผู้หญิงของคนอินเดียถือว่าเป็นตราบาปในสำหรับบางครอบครัว ผู้หญิงต้องสู่ขอผู้ชาย ต้องเสียสินสอด บางครอบครัวพอได้ลูกสาว เขาก็จะรู้เลยว่าต้องเก็บเงินตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป เพื่อส่งลูกไปให้ครอบครัวผู้ชาย เสียเงินให้ผู้ชาย เขาก็เลยไม่อยากได้เด็กผู้หญิงกัน อยากได้แต่เด็กผู้ชาย บางคนรู้เพศเด็ก เขาก็จะทำแท้งทันที ถึงมีข่าวบ่อยๆว่า พอคนอินเดียคลอดได้ลูกสาว เขาเอาลูกสาวไปทิ้ง การอัลตราซาวด์เพศเด็กก็เลยผิดกฎหมายในอินเดีย หมอจะรู้เท่านั้น แต่พ่อแม่ไม่รู้ ข้อสุดท้ายที่เรารู้นะ มักมีการแต้มคาจาสหรือว่าอายไลเนอร์ ไว้ตามหน้าผากกับขมับของเด็กเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้าย เราเห็นเด็กอินเดียแรกๆนึกว่าเป็นปานดำอ้อไม่ใช่ แน่นอนว่าความเชื่อไทยกับอินเดียแตกต่างกันสามีเราก็ไม่รู้ธรรมเนียมของไทยเช่นกัน ตอนที่เราคลอดลูกใหม่ๆ มีคนมาคอมเมนต์ชื่นชมลูกเรา แล้วก็ใช้คำพูดว่าน่าเกลียดน่าชังจังเลย สามีเรานี่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟทำไมมาว่าลูกฉันน่าเกลียด โอ๊ย ต้องอธิบายกันยกใหญ่ว่าป้องกันสิ่งชั่วร้ายเธอ ก็นั่นแหละ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความเชื่อแบบอินเดีย เอาไว้วันหลังจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะว่ามีอะไรบ้าง ขอบคุณที่ฟังจ้า